นค้าหมดในตะกร้าครับ โอ้โหวันนั้นก็จีอย่างนี้แหละผมตะลึงตะลานมาก หมดคาเตาเลยครับสินค้าผมอ่ะ วันนั้นยังไม่ได้เตรียมตะกร้าสำรองก็เลย ขาดไปเลยครับโอ้โห เขากำหนดให้ขายได้100 ชุดต่อวัน วันนั้นทะลุเป้าครับวันนี้มาดูกันนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าทะลุเป้านะตะกร้าสำรองผมยังอยู่ครับหายห่วง ใส่กันได้ทั้งวันเลยครับวันนี้นะ ผมมี3ตะกร้าสำรองวันนี้นะครับ ใช้แชมพูอย่างเดียว ถูกต้องครับแชมพูอย่างเดียว ผมจะบอกให้ ช่วงที่ผมทดลองทำมาครั้งแรกผมทำแค่แชมพูใช้ ยังไม่มีครีมนวดผมยังหายเลยนะครับนะ อยากสั่งค่ะแต่สั่งไม่เป็นใช่ไหม นะครับอยากรู้วิธีทำโอ้วิธีทำก็ เดี๋ยวนะเข้าไปหลังบ้านผมนะ ยังเป็นสาธารณะไม่ได้ครับหลังบ้าน <laughs> ท่องไปอย่างนี้เลยจบทุกปัญหาเรื่องเส้นผมและหนังศีรษะจีมะกรูดมะกรูดจี เนี่ยครับจบเลยทุกท่านที่ถามผมมาตอนนี้คือ สูตรนี้ถ้ามันไปวางอยู่ในมินิมาร์ทในห้างนะครับไม่ต้องไปเลือกว่ามันช่วยรังแคช่วยแตกไปช่วยอะไรท่านหยิบได้เลยครับ ถ้าไปเจอนะ เนี่ยนะครับในวันข้างหน้ามันวางอยู่ในห้างในเชลฟ์นะครับหยิบใส่ตะกร้าได้เลยไม่ต้องไปเลือกว่ามัน ผมมันผมแห้งรังแค ให้มันวุ่นวายไปป่วงเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็มีความรู้สึกแบบนั้น เวลาผมไปซื้อกับคนที่บ้านไปห้างเนี่ย เธอก็เลือกสูตรนั้นฉันก็เลือกสูตรนี้อย่างนั้นอย่างนี้ มันวุ่นวายไปป่วงจริงๆนะครับ ในระหว่างที่เราทดลองแชมพูอยู่ทำมะกรูดจีอยู่เราก็เลยเอาความรู้สึกนี้เข้ามาใส่ครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ทำให้มันจบอยู่ในชุดเดียวขวดเดียวเถอะ <laughs> ตอนนี้มันก็เป็นผลสำเร็จจริงๆครับ ตามที่เรา ตั้งเจตจำนงไว้ตามที่เราตั้งใจไว้ครับนะ จบทุกปัญหาเรื่องเส้นผมและหนังศีรษะครับนี่ นะครับ ในคู่นี้ในชุดนี้เลยครับ นะหรือท่านใดที่ไม่ชอบนวดก็อย่างเดียวไปครับมันเป็นสมุนไพรตัวเดียวกันนะครับแต่อันนี้กล่องเขียวเม็ดเขียวจะเยอะกว่าแค่นั้นเองครับครีมนวดเนี่ยนะครับ โอเคนะครับหลายท่านนะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์นะครับสนใจมีท่านไหนไม่เข้าใจไม่แน่ใจในการช็อปใน